ปึ๊บเนี่ยปึ๊บอ่าเอามาสับตามโค้ชมา อ่า เออยกเท้าให้สูงอ่ะจ็อกกิ้ง ตาจะมองไหนมองแต่ตรงนี้เข้าใจไหมสวัสดีครับ
โค้ชโค้ชวันนี้เดี๋ยวผมฝากสตางค์ไปวัดพุทธด้วย
ได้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 
เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวผมจัดการให้เรื่อง
ได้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 อ้าวถอยถอยเท้า
ค่าบำรุงนะครับ
เออ อ่าจับบอล แต่งบอลมาจ็อกกิ้ง ไป นับ เออจับ แป เออถอยมากลับมาเออจ็อกกิ้งอ่าต่อไปเท้าไหน เออจับบอล จ็อกกิ้งอ่า หนึ่งเออ จับบอล จ็อกกิ้ง อ่า เออหนูไม่มีสมาธิ กางปีกขึ้นมาเออไป เออเร็วให้บอลเดินไปข้างหน้าอย่าติดตัวเราติดตัวเราเรา control เราบังคับบอลไม่ได้เออซ้ายขวานั่นแหละเออให้เดินไปข้างหน้าประมาณหนึ่งก้าว อ่า อ่าซอยเท้า ขยับมาอีกนิดหนึ่งอ่าจับบอล อ่าแต่ เออเยี่ยมอ่า แต่ เออ ครับนั่นแหละต่อไปเท้าไหน โอเคจับบอล แม่ นับด้วยเยี่ยม แม่ เออ อ่าเออบังคับด้วยข้างเท้าด้านในไอเออจะหลังข้างเท้า ข้างเท้าด้านในข้างเท้าด้านนอกได้หมดไปเอออ่า ไปเอาบอลไปดอกไป ที่ร่างกายก่อนไปห้าร้อยไป อ่า เยี่ยมอ่า เอาไปเท้าลง เออต่อไปเท้าไหน เออจ็อกกิ้ง สมาธิไม่มีเลยอ่ะสอนยากเลยอ่ะอ่าแพ้ เอออ่า แพ้ เอออ่า แพ้ น้ำกำลัง เออเนี่ยวินาทีไม่ต้องเต็งหลกเนี่ยต่อยเอออยากก้มหน้าเท้าใดเท้าหนึ่งมาอยู่หน้าบอล นะ ย่อเข่าลง พร้อมกับข้างเท้าด้านในเท้าหลังสัมผัสบอลหนึ่งเห็นไหมเราก็ต้องเก่งเมื่อกี้ กด ต่อไปเปลี่ยนเป็นเท้า ข้างหนึ่ง สองย่อเออเออก้าวมายืนจัดระเบียบให้ถูกก่อน นั่นแหละ เออ อยู่ข้างหน้า เท้านี้อยู่ข้างหน้าเออเท้าหลังสัมผัสบอล สัมผัสบอลอย่างนี้ นี่ เออเปลี่ยนเท้า เปลี่ยนเท้าเออเออเอาสัมผัสบอล สัมผัสบอลข้างบอล ข้างบอลเออไป นั่นแหละถูกต้องไหนกัปตันดูดิเออ เออแปรบอลเป็นแล้วเนี่ยโอ้โห มายังไม่ถึงเดือนเลยแปรบอลกันเป็นแล้วโอ้ เออ